กว่า10 ปีมาแล้วที่สวนพุทธธรรมเกิดขึ้นจากแรงศรัทธาของคนหนุ่มสาวที่ถวายแผ่นดินและสละทรัพย์สินส่วนตัวเพื่อร่วมกันสร้างชุมชนของเหล่าพุทธบุตรพุทธอาสาขึ้น
ร่วมกันสร้างสังคมอุดมคติคือสังคมแห่งคนดี สังคมวิถีพุทธธรรม แล้วมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือทำงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพระพุทธศาสนาและแผ่นดิน และพัฒนาตนเองเพื่อเข้าถึงกระแสพระนิพพานและการดับทุกข์ที่สุด
ในปี 2538 อรรถวุฒิคือพุทธบุตรคนแรกที่ปฏิญาณตนที่จะตั้งมั่นอยู่ในพระรัตนตรัยในศีลในมรรคแปดหลังจากนั้นอีก8 ปีจึงมีพุทธบุตรคนที่สองตามมาจนถึงปัจจุบันมีฆราวาสชายหญิงกว่า200 คนที่ได้ปฏิญาณตนเป็นพุทธบุตรโดยสมัครใจมุ่งสู่การดับทุกข์
จะเลือกเส้นทางนี้ที่จะทำงานให้กับพระศาสนาและแผ่นดินด้วยชีวิตแล้วก็ ทั้งชีวิตอะค่ะที่จะอยู่ ที่นี่
นอกจากศึกษาพระไตรปิฎกปฏิบัติภาวนาเป็นกิจวัตรแล้วคนหนุ่มสาวที่มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในชุมชนปฏิบัติธรรมเล็กๆแห่งนี้พยายามพึ่งตนเองด้วยการทำสัมมากิจบนฐานคิดของการทำงานเพื่อเลี้ยงตนเลี้ยงชุมชนให้อยู่ได้การปลูกผักสลัดอินทรีย์จึงเป็นทางเลือกที่ตรงกับหลักสัมมาอาชีวะเพราะในทุกกระบวนการผลิตปราศจากการเบียดเบียนชีวิตทั้งคนสัตว์และสิ่งแวดล้อมได้ผลผลิตเป็นผักดีมีคุณค่าปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคทั้งยังกลับคืนมาเป็นรายได้ที่บริสุทธิ์
อาชีวะที่บริสุทธิ์จริงๆมันยากมากเพราะว่าไม่ว่าเจอบรรยากาศอากาศยังไงเราผักเราได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นทุกคนก็ต้องไม่โลภแล้วก็อยู่แบบพอเพียง
การเรียนรู้ที่จะปลูกผักให้ดีและให้งามการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นโดยไม่ขัดต่อศีลการทำงานและการใช้ชีวิตทั้งหมดทั้งมวลจึงล้วนเป็นการปฏิบัติธรรม
การศึกษาธรรม งานวัฒนธรรม การเยี่ยมเยียนสงฆ์การกวาดวัด การทำสัมมากิจปลูกผัก ทั้งหมดจะต้องเป็นการส่งเสริมให้คนเนี่ยพัฒนากายจิตปัญญาของตน ให้ลดละความตระหนี่ถี่เหนียว ลดละกิเลส เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นอริยชน
ทุกๆวันพระและวันสำคัญทางศาสนาจะมีชาวพุทธจำนวนมากมาร่วมปฏิบัติภาวนาศึกษาธรรมะร่วมกันสวนพุทธธรรมจึงเป็นพื้นที่ที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนที่ต้องการศึกษาหนทางดับทุกข์ปรารถนาความสุขเบิกบานตามพุทธวิถีที่สืบต่อกันมายาวนาน